ข้อมูลคือเป็นลิเกเก่าคณะดังนะกนกพรสอนศิลป์แล้วอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาล2คือตรงสงขลาเนี่ยแหละ วันนี้ค่ะนี่ภาพที่เจ้าตัวเนี่ย เคยแสดงบนเวที ได้ข้อมูลมาบอกชื่อชบาเพชรใช่ไหมชื่อจริง ๆ แต่ฉายาชื่อในวงการคือชบาแก้ว แล้วมีแม่ยกติดพันหลายคนนะคะ เพราะว่าร้องเพลงเพราะนิสัยก็ดีด้วย วันนี้เราไปเจอเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าส่วนใหญ่จริงๆอ่ะบางทีก็เล่นเป็นพระเอกบางทีก็เล่นเป็นดาวร้าย คุณผู้เขาบอกเป็นญาติกันคนก่อเหตุเคยเป็นพระเอกลิเก แต่ระยะหลังอะค่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ทำละในช่วงโควิดอะไรต่างๆ ก็มีปัญหาด้วย สุดท้ายมีปัญหากับน้าชายคุณผู้ชม เหตุเกิดแถวตลาดดังหาดใหญ่สงขลานะคะตายชื่อว่าชูศักดิ์นะคะ วิ่งหนีออกมาตามถนน แล้วก็มาล้มลงตรงท้ายซอย เนื่องจากว่าหลานชายพ่อพระเอกลิเกที่ชื่อว่าชบาเพชรเนี่ยมาไล่ยิงตอนเช้านี่ชูศักดิ์โดนยิงแล้วนะนัดแรก แล้วชบาเพชรวิ่งไล่ตามมายิงซ้ำหลังจากนั้นชูศักดิ์ก็คือตายคาที่เลย กลางถนน ส่วนชบาเพชรคนก่อเหตุขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับหลบหนีไป เหตุเกิดขณะที่ชาวบ้านกำลังออกมาตอนเช้าเห็นไหมตลาดอะค่ะ